อืม เดี๋ยวเราไปหาคนใน Space Spawn ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะเป็นอวกาศทุกคน อุ๊ย เหมือนกับว่าตรงนี้เนี่ยแรงโน้มถ่วงมันน้อยนะ เฮ้ย ในโกลเซ่ตรงนี้มันมีหรือเปล่าวะ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้ขาวๆนี่คืออะไรวะ ว้าบอ สงสัยไปทั่วตอนนี้คือตะไคร้สงสัยไปทั่วเลย ตรงนี้เป็นยานพังๆ อาจจะมีใครสักคนนึงอยู่ก็ได้ ใครเนี่ย Guidance Animation เจออะไรก็ไม่แน่ไว้ก่อน เอ้ย นี่หรือเปล่า Lead A เอ้ย ไม่ใช่ คนนี้คือ Not Eight เฮ้ย แต่ชื่อแกคือ Not แต่ชื่อแกคือ Lead Eight นะ รู้สึกว่าจะไม่ผิด แต่ แต่ทำไมในเกมนี้มันกลายเป็น Not Eight วะ ฉันไม่ได้เป็น Eight อะไรเงี้ย ตรงนี้บนยอดตรงนี้มีอีกเปล่าเนี่ย สงสัยไปทั่วทุกคนมาเกมแบบพวกนี้คือเราต้องสง- สงสัยไว้ก่อน ตรงนี้น่าจะมีอีกสักคนหนึ่งแล้วที่อยู่แถวนี้ ตอนที่ว่าเราไปที่หิมะนี่คือรู้สึกว่าเราเจอเพียงไม่กี่คนเลยนะ เจอไม่ถึงห้าคนด้วยซ้ำอ่ะ เจอแค่ห้าคนประมาณนั้นอ่ะ เออ บนนี้มีไหมวะ ไม่สิคนนั้นจะอยู่ด้านบน ได้ มีจริงด้วย คนนี้ใครเอ่ย แจนอินกี้ จายังยินยินกี้ อ่านไม่ออก บางคนคือไม่รู้จักจริงๆอ่ะ บางคนนี่คือแบบได้ไม่เคยได้ยินชื่อเลย ต้องขออภัยด้วย เฮ้ย ในตรงนั้นน่าจะมีอีกนะ ตรงนี้ไม่มี ในตรงนี้ถ้าไปเห็นแล้วมีคนหนึ่ง คนนี้ก็คือเคเนโกะคิทเทน รู้สึกว่าจะเป็นคนที่คอยทำข่าว Roblox นะ ถ้าไปรู้จักเขาอยู่ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนด้านหลังมันจะมีอยู่คนหนึ่ง โอ้โห เธอนั่นเอง ลิซ่าเกมมิ่งโรบอก คนที่มีใครแบบชอบเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยทำคลิปเนี่ย toxic ด่ายูทูบเบอร์ด่าคนนู้นคนนี้เกรียนชาวบ้านไปทั่วเนาะ เออ นางก็เลยโดนแบนแล้วก็แบบมีแต่คนเกลียดนางอะไรเงี้ย นี่ปลากลัวให้เราทำด้วย ก็คือแบบปกติอะเกมนี้คือยูทูบเบอร์นี่คือบางคนก็แบบมันมันหายากก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะเจอทุกคนน่ะ คนนี้ใครเนี่ยหัวกลมๆ ใครวะเนี่ย กราวีแคทแมน มีอีกจุดหนึ่งที่ตาพายยังไม่เคยไปก็คือจุดตรงนี้ เอ้ย เห็นหัวคนหนึ่งแล้ว คนนี้เป็นขนมปัง ใครอะ ราเซอร์บีม อ๋อ คนนี้รู้จักอยู่ แต่คือบางคนคือเราไม่ เราไม่เคยเห็น character ใน Roblox เขาบางทีคือบางคนคือเขาก็ไม่ทำ Roblox นะ แต่ว่าเกมนี้เขาก็ใส่เข้าไป โอเค น่าจะหมดละ ดูซิว่าถ้าไปเจออีกคน ตรงนี้เนี่ยมันจะมีการโชว์นะว่าแต่ละคนเนี่ย คนที่เราเจอเนี่ยมีใครบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่เนาะ ถ้าไปก็จะเจอแต่พวกคนง่ายๆเลยเนี่ย เอ้ย แต่ว่ามันมีบางคนที่เราเจอได้ง่ายมาก แต่ว่าถ้าไปก็ยังไม่เจอสักทีนึงเนาะ บางคนที่เป็น impossible นี่คือถ้าไปเจอแค่ Technoblade คนที่มันยากๆเนี่ยก็ไปก็เจอแก่ Julia Michael อะไรเงี้ย เออ Julia Michael นี่เราคือเราเจอแล้ว ที่มันมียูทูบเบอร์บางคนนะแบบที่เป็น easy เรายังไม่เจอหลายคนเลยอะ ถ้าพายคิดว่าเราย้อนย้อนกลับมาที่โลกแรกดูบ้างนะ เผื่อเผื่อว่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่น่าจะอยู่โลกโลกแรกกันมากกว่าแหละเขาคงไม่ให้แบบ เออผู้เล่นใหม่ต้องไปเสียใจที่แบบยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่คือจะไปอยู่ด้านหลัง เฮ้ยจำได้ไหมเราจำได้ไหมว่า อี พี แรกเราเคยตกค้างที่พีระมิด เออ ไปดูก่อนดีกว่าว่าพีระมิดมีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตรงตรงทะเลทรายคือเรายังไม่เคยไปเลยเว้ย แล้วคือตรงโลกแรกอะมีหลายที่มากที่พายยังไม่เคยไป เฮ้ยรู้สึกว่าไอ้บ้านหลังนี้ต่อไปก็ยังไม่เคยไปทีนะ เดี๋ยว ขอเข้าไปเผือกดูเผื่อเผื่อจะมีคน อ้าวไม่มี หน้าแตกเลย ไม่เดี๋ยวตรงนี้เขามีให้เราขึ้นไปด้วย มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ยที่เขาแบบจะมียูทูบเบอร์ไปอยู่ด้านบนหลังคานี่ ไม่น่ามี กลับมาที่พีระมิดก่อนทุกคน ตรงนั้นมีแมงป่องด้วยแมงป่องทะเลทราย เฮ้ยพีระมิดมัน ถ้าไปนึกว่าพีระมิดมันมีทางเข้าไปตรงนี้ใครวะเนี่ย เขากวาง โคโน่ สามดี สองคนนั้นรู้สึกว่าเราเคยเจอแล้ว นี่ไง คนนี้มีคนแอบอยู่ ลังกี้บ็อกใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ ลังกี้บ็อกใช่ปะ ใช่ ลังกี้บ็อก โอ้โห คนนี้คือมาแรงแซงทางโค้งมาก แมงป่องนี้นี่นะพันไม่แน่ใจนะว่ามันมี object อะไรให้เราแบบอะไรนั้นหรือเปล่า หรือไม่แน่คือโดนแล้วตาย เป็นไปได้นะ แมงป่องนี่ใครโดนก็ตายอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้สึกว่าคนนี้คือเราเคยเจอไปแล้วเว้ย ใช่ เราเคยเจอไปแล้ว ตรงตึกแดงๆนั้นมีมีบันไดให้เราปีนขึ้นไปได้อาจจะมีคนนะ ปีนขึ้นไป มีไหมโอ้โห เอา มี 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 คนนี้ก็คือ the Furman Flowman Flow Fernand Flow เออ Fernand Flow เอ้ย ตรงนี้ก็มีคนหนึ่งนี่หว่า ลันโบ เออ เจอสองคนในคราวเดียวเลย ไอ้ตรงผลึกแดงๆนั้นมันมีอะไรเปล่าวะ เห็นเพื่อนเข้าไปสิงอยู่ ตรงภูเขาไฟตรงนั้นมีไม่รู้กี่คนนะแม่งไปหากันอยู่ เอ้ย มันมี โคฟี่ ตรงนี้ก็มีอีกคนนึงแอบอยู่ตรงนี้ คนนี้ก็คือฟิช ตรงนั้นมีตรงนั้นมีสื่อสารทุกคน เราเอ้ยสาวว่าเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมเหมือนเพื่อนมันจะเหมือนเพื่อนมันจะแบบตกลงไปอ่ะ เออ อืมฉันเห็นหมดแล้วเธอ ไม่ต้องมาเนียน นี่ไง คนนี้ก็คือใครเอ่ย เอาไม่ขึ้น ไม่ขึ้นเบสด้วยซ้ำ โลกินไฮดี ไฮดี้ เออ ถ้าอ่านไม่ออกเนี่ยต้องขออภัยนะทุกคน เพราะว่าชื่อบางคนคือมันอ่านได้หลายรูปแบบ มันคือ มันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่มันยังมียูทูบเบอร์ที่หลงเหลือตามเมืองตรงเนี้ย คือแล้วไปก็มั่นใจนะว่าหาจนหมดแล้วเนี่ย แต่ไม่แน่คือบ้านมันเยอะไง แล้วคือแบบมัน มันก็จะเนียนไงพวกนี้ หรือมันจะมีบาง หรือมัน หรือว่ามันเป็นบางบ้านที่มันแบบสามารถที่จะเรา ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปได้ น่าเป็นไปได้นะ ลองดูตรงเมืองก่อนดีกว่า เผื่อเรายังเจอไม่หมดเลยด้วยซ้ำ ตรงเมืองนี่คือถ้าไปยังไม่ ไม่ละเอียดเลยนะ ถึงมันจะเป็นโลกแรกก็เถอะ แต่ว่าไปเนี่ยก็ไม่ค่อยเดินมันไปบ่อยเท่าไหร่ ไอ้คนนี้เดินตามกูมาทำไมเนี่ย กูไม่รู้เรื่องเพื่อน ออบบี้ตรงเนี้ยเราขึ้นไปแล้วว่าจะไปจำได้ เป็นใครแล้วแต่ว่าจำไม่ได้นะว่าเป็นใคร เราเคยขึ้นไปแล้วแต่ว่าจำไม่ได้ว่าเป็นใคร หรือว่ามันอยู่ตามแมปตรงนี้วะ ขอบอะไรเงี้ย เออ เดินตามกูมาทำไมเนี่ย มันมีไอ้บ้าอย่างนี้ไม่รู้มันเดินตามไปมา แม่งรำคาญชิบหายดิ เฮ้ย นี่ไง โทฟู หัวสีรุ้งโทฟูแน่นอน เจอแล้วจ้า ไอ้นี่ก็ยังเดินตามกูมาอีก โอ้ยรำคาญชิบหาย ตรงบ้านหลังนี้ดูน่าสงสัยนะ มีไหมวะ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้แบบ มุมกล้องอ่ะ มันไปโดน โดนแบบเห็นกับเห็นทะลุกำแพงแล้วคือแบบเห็นหัวใครก็ไม่รู้ตัวโดอยู่ คนนั้นก็คือเกมมิ่งวิเคมันเอง แต่ว่าคนเนี่ยรู้จักเขาในนามสเตลลิงวิเคมากกว่าเนาะ เดี๋ยวนะคือไม่มี เฮ้ย ตรงนี้มีทางต่อไปอีกนี่หว่า
The Farm น่าจะมียูทูบเบอร์อีกแน่นอนทุกคน
อืม ตรงนี้จะไปน้ำเงาหัวคนน่ะ เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วคนนึง บูเออร์ นี่ไง เดอะฟาร์มไม่น่าจะมีอีกสักคนหนึ่งนะ ถ้าไปว่าไหม เออ ถ้าว่าน่าจะมีอีกว่ะ คือฟาร์มเขาทำออกมาได้ใหญ่ไง น่าจะมีอีกคนนึง ลองดู ลองดู เอ้ย ด้านบนถ้าไปเห็นแล้วมีคนนึงมองเราทางหน้าต่างอยู่ ถ้าไปก็ไม่สังเกต เอ้ย มีสามคนเลยนี่ว่ะ ตรงนี้มีคนนึง ใครเนี่ย เป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายวะ ผู้ชายแหละมั้ง เออ ผู้ชาย มองไกลๆเหมือนผู้หญิงเลย ชาร์กบล็อก กลับมาที่ด้านบนอีกครั้งหนึ่ง นี่ ใครเนี่ย ดีเตอร์เพลย์ คนนี้เคยมีดราม่าอยู่นะ